อ่าตอนนี้มาถึงเฮือนตุ้มโฮมไทยบ้านฝาง เห็นข้างบนมีมีเจ้าเรือนเจ้าบ้านอยู่ด้วยนะ ทำอะไรกันเนาะแต่งเนื้อแต่งตัวกันโอ้โตโตโต ไปไปต่อ ครับ เดินอีกสักพักหนึ่งนะพาชม เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ อันนี้เฮือนฮักแพง แวงใหญ่
สำหรับคุณพ่อคุณแม่เรา
หลังนี้แวงใหญ่ครับ
เบาหวานนะครับวันนี้เรามีข้าวบริโภค
อ่ามีจุดเช็คอินเป็นชื่อขอนแก่นอยู่ด้วย
ห้างเขากล้องนะครับเขาไร่บุรี
อ่าเวลามองได้บรรยากาศของแวงใหญ่
ป้องกันเบาหวานนะครับ
หลังต่อไปเป็นของอะไรหลังต่อไป
เป็นที่ขายอยู่เป็นของอำเภอแม่แก่เราเองนะครับ
นั่นละมาแล้วเด่นไทยไหมไทยน่าจะเป็นชนบทไหมไหมไทย เหมือนตอนเมื่อก่อนสมัยก่อนๆเนาะเราเดินเราเดิน เที่ยวตามหมู่บ้านเนาะ บ้านฮักเฮือนแพงหนองกองแก้วอันนี้เมืองชนบทจริงๆด้วย อ่าอันนี้เมืองชนบท ครับ
ยืน
มีการแสดงด้วย
เดินด้วยกันแทบไม่ฝันเราดูรถไหลทางช่องหยอกเย้าบนช้าสวรรค์ถ่ายรูปคู่ทางจอดรถที่ต้นไม้แอบฟัง
ได้ผ้าขายชนบทเมืองใหม่ อ่านั่นประหลัดแดง
ดูหนังขายยา
อะไรประหลัดอบต
นึกจำได้หรือเปล่า วันนี้มันยังงานเหมือนเก่า ลานวัดที่จะความว่างเปล่า
สวยครับสวย
เปล่าฉันมาถามข่าวเธอคนเสียที
แบตจะหมดแล้ว ถ่ายมาตลอดคืน ไม่ไหวแล้วนะ อันนี้ศาลาพระยืน แน่นอนครับก็ต้องอำเภอพระยืน ชื่อศาลาพระยืน แวบหนึ่งไปดูหน้าประตูหน้าซุ้มหน่อย ศาลาพระยืนพระยืนมิ่งมงคล โอเคสวยครับสวยสวย
ใครชอบกินไอติมน้ำหมีน้ำผึ้งจงตบมือพลัน
ได้
ใครชอบกินไอติมน้ำหมีน้ำผึ้ง
บ้านในฝันเลย หลายๆคนคงอยากจะมีบ้านแบบนี้เนาะ บ้านในฝัน บรรยากาศแบบนี้เมื่อไม่นานนี้ก็ยังมีอยู่นะ สักสี่ห้าสิบปีก่อนนะ จำได้ อ่า เหมือนเที่ยว เดินเลาะตามบ้านเนาะ ครับที่ขอนแก่นนะ สัญลักษณ์พระธาตุขอนแก่นเนาะเอาเท่านี้ก่อนละ